อ๋อ
ทำไมพี่
วันนี้จะพูดได้ไม่เยอะนะเพราะว่าเป็นร้อนใน
เพราะว่า เอาเหรอเป็นเหมือนกัน
เม็ดใหญ่มากตรงนี้ แล้วก็ในคอสองที่
หลายคนไปเที่ยวเกาหลีแล้วพอกินอาหารแล้วชอบร้อนใน
อืม
เป็นเหมือนกันแล้วพอเข้าไปร้านขายยาก็ต้องบอกเขา
ใช่
บางคนก็บอกไม่ถูก ก็ไปแหวะแผลให้เขาดู
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นไงถ้าไปอยู่เกาหลีก็ต้องแบบ
พอเดินเข้าไปเนี่ยก็บอกเขาไปว่าเป็นคูแนยอม
คูนายอม
ใช่ถ้าไม่รู้ภาษาเกาหลีเนี่ยไม่ต้องพูดเป็นประโยคก็ได้บอกแค่คำว่าจำแค่คำว่าคูแนยอมไปเขาก็จะรู้ละ
คูนายอม
คุณก็จะได้ยาตัวนี้มาประมาณนี้นะครับอาจจะมียี่ห้ออื่นเหมือนกันเผอิญได้ตัวนี้มาแล้วใช้ดีมากก็ซื้อกลับมาเมืองไทยด้วยเลย ใช้ถึงตอนนี้นะครับก็เป็นแบบเดียวกับที่เราใช้ทาแผลในปากในเมืองไทยตัวนี้ไม่เจ็บไม่แสบอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นเนื้อขี้ผึ้งใช่
อืม ก็โปะไว้แล้วก็นอน
แต่ว่าถ้าเป็นในคอ
เออมีอีกเม็ดหนึ่งตรงเนี้ย
ถึงจะร้อนในเหมือนกันแต่เรียกไม่เหมือนกันนะครับ ตัวที่อยู่ในคอเนี่ยจะเรียกว่าอินฮูยอม
อินฮูยอม
ใช่ เพราะถ้าบอกผิดได้แต่ตัวนี้มาเนี่ยทายังไงอ่ะมันทาไม่ถึง
ทาไม่ได้
<laughs> ใช่ ก็จะได้ตัวนี้มานะครับ เป็นสเปรย์ใช่ตัวนี้เนี่ยลองดูเขียนว่าอินฮูสเปรย์ก็คือสเปรย์
อินฮูยอม
ตัวที่ใหญ่กว่าคือเบทาดิน อันนี้เป็นชื่อยี่ห้อเบตาดีนใช่พี่
เบตาดีนป่ะ
คือมันฆ่าเชื้อไง แต่ว่าถ้าไปบอกเขาว่าเบทาดินหรือเบตาดีนเนี่ยอาจจะได้ที่เป็นทาแผลสดมา
ราดแผลสด <laughs> ก็ฉีดเอา
ฉีดเอากินได้ แนะนำว่าถ้าเป็นให้ฉีดก่อนทานอาหาร เพราะว่ามันจะเหมือนทำให้มันชานิดนึงอะครับ แล้วเราก็จะกลืน
อ๋อเวลากินอาหารจะไม่ได้แบบระคายมันใช่ไหม
ใช่ก็ช่วยได้มากจำสองคำนี้ไว้นะครับ เวลาไปเกาหลีเนี่ย เพราะว่าเรากินของปิ้งย่างใช่ปะแล้วเราก็กินเค้กเยอะมากชีสเยอะมากเนี่ย อาการร้อนในก็จะตามมาแล้วยิ่งชุบแป้งทอดอีก
อ่ะเดี๋ยวขอทวน อะไรนะคูนายอม
อ๋อคุณนายอมก็จะได้ตัวนี้แล้วก็
แผลร้อนในในปากคูนายอมแล้วก็
อินฮูยอม
อินฮูยอมแผลร้อนในข้างใน
ในคอใช่ครับจำง่ายๆไม่ยาก
โอเคงั้นขออินฮูยอมคูนายอม
ได้กระจกอยู่ทางโน้น
<laughs> แล้วเจ็บปาก
<laughs> โอเค